ปิ้งซี้นใส่เหล็กพัดลม ของปิ้งบ่มีบ่นางน้อย
อืม
อยากได้บ่ของปิ้ง
อยากได้อยู่
ปิ้งซี้นนำไห้นำตอนนี้ ควันฟืนเข้าตา เพิ่นบ่มีถ่าน ดีใจบ่ที่สิได้กินซี้นน่ะ
อืมดีใจ
ดีใจเนาะ เออ
เห็นแล้วว่าพัวแม่อยู่กะหลัง
ฮะ
โอ้พัวอยู่กะหลัง
โอ้พ่อแม่มาแล้วบ่
เด้อยู่กะหลังยังตีนนี่ใส่ยาตัวนั้นแม่ให้เจ็บบาดนี้
ยาตัวดูบ่คันบ่ท่าอันบ่
เออเจ็บได้นี่
โอ้บ่ถูกแสดงว่า
บ่ถือบ่ตีนนี่
ป้าไข้ก่อนเก่าอีกท่านผู้ชม
โดย
แสดงว่าอันบ่แม่นแม่เป็นเบาหวานบ่จัก
บ่แม่แม่เคยเป็นตุ่มหมากๆ
น้องน้อย เอาซี้นหมูมาฝาก ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงเช้าท่านผู้ชมมาเอื้อยขอติดไมค์เด้อ แม่บ่ได้ออกมาบ่
อืมแม่อยู่ไหน
แม่อยู่ใน เอ่ออันนี้แม่นซี้นหมูที่ น้องนาถามเพิ่นมื้อนั้นว่าเพิ่นกินข้าวกับหยังเพิ่นว่าเพิ่นกินข้าวกับแจ่วเนาะ เลยถามว่า เพิ่นอยากกินหยังเป็นพิเศษเพิ่นว่าอยากกินซี้นหมูเอ้า ปะพาเอื้อยเข้าไป
ขอบใจ บ่มีไผเผาของ
ฮะ
บ่มีไผเผาของ
บ่มีไผเผาของอันนี้นี่บ่
แม่น
แม่นหยังมาเคาะ
แม่น
ของเจ้าเองบ่หรือว่าเฝ้าให้เพิ่น
เผาให้เพิ่น
เฝ้าให้เพิ่นอ่ะท่านผู้ชม ชื่อน้องดีดอ่าก็คือเพิ่น ได้มา มารับจ้าง ขายจั่งซี้แหละเขามีอิหยังก็มานั่งเฝ้าให้เขาแบบนี้ แต่ว่า ขายได้เท่าใดก็แล้วแต่เพิ่นสิให้เนาะ
อืม
เออนี่ท่านผู้ชม อ่าก่อนหน้านี้ก็แม่นน้องดีดไปหาหน่อไม้กับแม่หรือว่า ย่างไปตีนภูพู้นว่าซั้น ไปหาของป่าเนาะ
แม่น
ไปหาของป่ากับแม่แต่ละเทื่อได้หยังมาแหน่
หน่อไม้
หน่อไม้ยามยามฤดูหมากไม้ป่าก็ได้มาอยู่ติ
ได้
เออจะเป็นหมากค้อจั่งซี้เนาะ หมากค้อหมากยางป่าหมากแงวแหล้วบ้านเราท่านผู้ชมอ่าตอนนี้ เก็บข้าวซอยเพิ่นก่อนท่านผู้ชมเพราะว่าบ่มีไผเฝ้าร้านให้น้องเนาะ เอาไว้ไสเก็บไว้แบบนี้ก่อนสิเข้าไปเรือนท่านผู้ชม เบิดถุงนี่ เขาให้เท่าใดแต่ละเทื่อน้องน้องมาซอยเพิ่นน่ะ สามพันกีบก็คือ ประมาณอ่าประมาณยี่สิบบาทหรือว่ายี่สิบห้าบาทท่านผู้ชม เก็บเข้าไป ไว้ปะไว้นี่บ่ มา โอ้ปะไว้นี่ก่อน อ่าผู้ติดตามเพิ่นเอามาให้น้องเด้อจะมีผ้าห่มผ้าปูบอนมี กระเป๋ามีเครื่องดิ้นหยังแหละอยู่ในนี่เนาะ เพราะว่ามื้อนั้นก็ได้ขึ้นไปเทิงเรือนเพิ่นแล้วก็ถ่ายบ่อนอยู่บ่อนนอนให้ผู้ติดตามเบิ่งเพิ่นเห็นเพิ่นก็อิโตนก็แบ่งปันให้แบบนี้ เอ้า ระวังเหยียบขี้ควายขี้งัวเด้อ มา มามามา
แม่ลงบ่ได้ครับ
ฮะ
แม่ยังเจ็บอยู่แม่ลงบ่ได้
ลงบ่ได้ยังเจ็บอยู่
โดยมันบ่ทันได้แตก
โอ
ลงบ่ได้แม่นั่ง
้ อะเอาเดี๋ยวเอาขึ้นไปให้เพิ่นอยู่เทิงเนาะ เอื้อยนางน้อยดังไฟท่าเอื้อยเด้อ เดี๋ยวเอื้อยสิเพิ่นสิเฮ็ดหมูข้าวกับหมูอันนี้แม่น
ได้จ้ะ
เครื่อง
ได้แม่จ้าเอ้ยแม่ก็ย่างบ่ได้ใครก็นี่แม่ให้เจ็บนี่ตัวแดงๆนี่แม่ก็ย่างบ่ได้นี่เฮือนก็หกเบิ่งเฮือนแม่นี่ติเห็นแล้วว่าผัวแม่อยู่กะหลัง
อืม ฮะ
โอ้ผัวอยู่กะหลังฮะ
โอ้พ่อแม่มาแล้วบ่
เด้อยู่กะหลังเด้ใส่ยาตัวนั้นแม่ให้เจ็บบาดนี้
ยาตัวดูบ่คันบ่ท่าอันบ่
เออเจ็บได้นี่
โอ้บ่ถูกแสดงว่า
บ่ถือบ่ตีนี่
ป้าไข่ก่อนเก่าอีกท่านผู้ชม
โดย
ก่อนหน้านี้แม่เพิ่นเคยเป็นตุ่มบักไม้นี่ยังยังเป็นแป้วใหญ่อยู่เนาะแม่เนาะ
เด่นนี่ โดยนี่ได้เบื้องนี่ก็มี
แม่แม่ปัวแบบใดซะ
แม่ก็หาหายามาปูว่าให้คนเป่าให้
ปัว โอ้
เนี่ย
ถูกแบบเป่าเนาะ
โดยอีเด้นี่นี่ก็แม่นี่แม่เป็นตุ่มหมากใหม่นี่
เออ
แม่ก็แม่ก็ลูกก็แม่ก็เอาตัวนี้แล้วลูกให้ไปใส่มาอันนี้แม่ก็ถือชื่อมา
อืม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 
แม่ก็กินยาอมมกแม่ก็ดี
เออ
คือมาแต่เช้าแต่ลูกเอ้ยมัน
ลูกไปอ่าลูกไปเลาะตลาดมาอืม
ลาดคำแป้งบ่
โดยตลาดคำแปงฝนตกแรงเนาะแม่เนาะ
โดย โดย
ก็เลยว่า
ว่านี่ก็แห้ง
ก็เลยว่าเซาเลาะก็เลยมาหาแม่นี่แหละซื้อซี้นหมูมาให้เด้อ
โดยโดย
อันนี้มันเครื่องผู้ติดตามเพิ่นเอาแบ่งปันให้แม่ไขเบิ่งมันจะมีผ้าห่มมีผ้าปูบ่อนมีเสื้อผ้า
โดย โดยโดย โดย
กระเป๋าหยังนี่แหละ
แม่ก็บื้นบ่ได้แม่ก็อยากไปลูกก็ไปรับจ้างเขาไปหาเงินรับจ้างเขาเพื่อได้ซื้อกินลูกลูกสาวลูกสาวค่ะ
โดยโดยโดย
เบิ่งเฮือนแม่ก็ดีนี่เครื่องล้างเจ้าเจ้านี่
อืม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 
โอ้ยนั่งเอ๊ะก็มีบ่นั่งบ่แม่ก็หก
เอ้าอันน่ะ เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดข้าวให้แม่กินเด้อเอาซี้นหมูมาต้อน
อ่า
ตอนนี้แข่งฝนไมค์บ่ดังท่านผู้ชม อ่า ตอนนี้เอารูปของลูกสาวให้เพิ่นเบิ่งเนาะ ลูกสาวบอกว่าสิมารับแม่แตกลับไปสะหวันนะเขต อ่า เพิ่นก็เลยว่า บ่อยากกลับท่านผู้ชมนี่เพิ่นไห้ตอนนี้ ว่าอีตนผัวอยู่ผู้เดียว เวลาเพิ่นกลับสะหวันนะเขต เวลาเพิ่นอยากมาลูกทางสวรรค์ก็บ่อยากให้มาเนาะ อ่า เวลาเพิ่นคิดฮอดผัวแรงเพิ่นก็บ่มีเงินค่ารถมาเพิ่นว่า ลูกทางสะหวันนะเขตเขาก็เป็นห่วง อ่า น้องนาก็เลยบอกเพิ่นว่าตัดสินใจกลับไปหาลูกอยู่สะหวันนะเขตก่อนหั้นแหละ เขาสิมารับจักหน่อยนี้ เพราะว่าเขาติดต่อมาหาน้องนาเนาะ ว่าสิมารับแม่ไปอยู่นำ น้องนาก็เลยบอกเพิ่นว่าอดเอาหั้นแหละ อยู่นี่ก็ขาแฮ่งไข้ขึ้นไข้ขึ้นเรื่อยๆ อ่า อาชีพแม่เพิ่นก็ไปหาของป่าขาย อ่า บางทีเพิ่นก็คุมตัวเองไป ขาเจ็บแนวนี้ก็คุมย่างไปหั้นนะ มันก็บ่เซาจักเทื่อเนาะ อ่า ลูกสาวเฮ็ดเห็นคลิปก่อนหน้านี้ก็เลยว่าสิมารับ อ่า น้องนาก็ได้ลมนำเพิ่นแล้วว่าให้แม่อดสากลับไปอยู่นำลูกสาวก่อน ถ้าคิดฮอดผัว ปัวให้ส่วงให้เซาแล้วจั่งกลับมา อ่า เพิ่นก็ว่าโอเคเนาะ
ลูกสาวก็จะไปทางไหน
เด้ย่างมาเด้เพิ่นว่าลูกสาวเขาจะไปทางใดมาลูกขอติดไมค์เด้อพ่อเด้ออืมพ่อชื่อหยังเนาะฮะ
ใช่ครับ
อยู่สายค่ำมาน้องหน่อยปีกหมูพ่อว่าอยากกินข้าวแล้วบ่ทันกินข้าวว่าซั่น
ก็
ข้าวเลยมีอยู่บ่ล่ะ
นี่
ข้าวมีอยู่เนาะนี่เพิ่นดังไฟท่านผู้ชมอ่าโอ้บ่มีถ่านใส่ฟืนแบบนี้ เอาบ่เป็นหยังเจ้าอันนั้นเอาเฮ็ดให้มันเป็นถ่านแล้วก็เอาปิ้งเด้ออืมปิ้งปิ้งใส่หยังแหน่
แป้งนัว เกลือ
แป้งนัวกับเกลือ ปกติบ่นี่น้องน้อยหรือว่าบ่ปกติฮะ
ดีละมั้ง
บ่ได้เป็นหยังติปกติติ
มาแล้วก็ไปกินไข่ แล้วก็เลาะ
โอ้ กินข้าวแล้วก็ไปย่างเลาะอีก ย่างเลาะเฮ็ดหยัง
บ่รู้นำเพิ่น เพิ่นมักย่างเลาะ
บ่รู้นำเพิ่น เพิ่นมักย่างเลาะ บ่ได้ร้ายไผติยังน้อย
นะ
ฮะ ไปย่างเลาะไสพ้อ
มานี่นะนี่นี่ เบิ่งหมู่ไก่กองนั่นแหละ
โอ้ เลาะ
เมื่อนั้นแล้วก็ เขาวัด
เข้าวัด
อืม
แถวนี้น่ะ
โอ้ยหมูในบ้านในบ้าน หมูคนเนาะ
ปล่อยแบบนี้บ่
โอ้ย
บ่เสียบ่ เออ มาย่าง
มามาแต่ก่อนเลยมาแต่เรือนนี้เรือนนี้เรือนนี้
แบบนี้ซื่อ
ดูลูก
มาจับจับเมือเรือนบ่พ่อ
เออ
ฮะ
ต้องหา
หรือว่าเขามานำเอา
บ่นะ
พ่อแต่กี้ไปเฮ็ดเวียกอยู่สะหวันนะเขตบ่
บ่ได้ไป ไป
แต่กี้แต่ก่อนน่ะ
ไป อืม บ่ได้ไป
ตอนเจอกับแม่นี่
ก็แม่ก็ไปพูดคนอืม
เจ้ากลัวคนบ่
อืม
กลัวแบบใด
โอ้ไปเป่านี่แหละไปถอด <coughs> ผัดน้าสาวก็มันมีอยู่อัน น้าสาวก่อนอยู่อัน
แต่ก็ไปเจอกันนำแม่นี้
อืม
เจอแล้วก็ชวนมาอยู่นี้บ่
อืม ถึงบ่มีไผเลยในเรือน น้องก็ผู้เดียวก็น้องก็บ่อยู่อาอยู่ โอ้ ถ้าใช้น้องผู้หนึ่งก็ อยู่ทหารก็อยู่อย่างเลยแล้วใช่ไหม
เลาเสียแล้วพ่อเอ้ย
เออว่าฉันใช้น้องบ่อยู่อย่าง <coughs> แล้วว่า
โอ้ น้องอยู่เวียงเสียแล้วแต่เพิ่นบ่รู้
นี่เชียร์ใหม่ๆนี่เนาะ ตอนบ่ได้ไปทางไหนเดี๋ยวนี้ เงินกำดำแก้วบ่มีแล้วก็อยู่ ไปหมู่เวียงเทื่อนึง
พ่ออยากกินข้าว โดย ป้อนเลย นี่กลัวจะได้ปิ้งท่านผู้ชมเอ้ย นี่ข้าว เออ บ่มีถ่านเฮ็ดจั่งซี้เอา ของปิ้งเพิ่นก็แม่นเหล็กพัดลมเดะนี่ ของปิ้งเพิ่นก็ได้ จะเอือบใส่หยังแหน่ซี้นหมู
แป้งนัว เกลือ แล้วก็ใส่ผักเทียม
อืม ตัวเหลือก็บ่มีตู้เย็น ฝนก็ตก คงสิตากแห้งไว้ได้อยู่บ่นี่ ตากไว้เด้อบางทีมันแดดมื้อนี้เด้อ
อือ
บ่มีตู้เย็นพอดีเน่าเดะ ไหมเด้อมาสิวิซอยไหมเดี๋ยวจะสิพลิกจังนั้นน่ะอืมโอ้เหลืองเหลืองงามเด้ออ่ะแซ่บขนาดกินบาดเดียวคาบเดียวบ่หรือว่าสามคาบปิ้งส่ำนี้
สอง
กินเช้ากับแลงบ่
อือ
หรือว่าเช้ากับเพล
สาวกับเพน
ตอนแลงปิ้งใหม่บ่
อาจจะขัวเอา
โอ้ขวด
มาค่อยสิวิก็ได้
มือดำเบิดล่ะเด้สิสุกล่ะยังอีกข้างหนึ่งโอ้ควันควันควันปิ้งซี้นใส่พัดลมงงบ่ท่านผู้ชมปิ้งซี้นใส่พัดลมปิ้งซี้นใส่เหล็กพัดลมเอ้ของปิ้งบ่มีบ่นางน้อย
อือ
อยากได้บ่ของปิ้ง
อยากได้อยู่
ของปิ้งก็บ่มีท่านผู้ชมผู้ใดอยากแบ่งปันน้องดีก็แบ่งปันมาได้เด้อตอนนี้ปิ้งซี้นหมูก็ใส่ฝาเหล็กพัดลมเอาถ่านก็บ่มีดังฟืนปิ้งซี้นหมูเอ้าควันก็จนแสบตาซ้ำสิได้เป็นถ่านแบบนี้ก็นั่งเฝ้าเป็นชั่วโมงฟืนเพิ่นก็ฟืนเปียกเพิ่นให้น้องนาท่านผู้ชมบ่เคาะก็ผวดโดยโดยโดยใจหลายดีใจบ่ที่สิได้กินซี้นน่ะ
อือ ดีใจ
โอ้พันยาเองบ่อืมปิ้งสุกๆเด้อปิ้งซี้นฮ้องไห้เด้อนี่เนาะควันเข้าตาก็เลยไห้ <laughs> ปิ้งซี้นนำไห้นำตอนนี้ควันฟืนเข้าตาเพิ่นบ่มีถ่านเอ้าสิสุกแล้วตอนนี้มื้อนี้บ่ไห้ติมื้อนี้มื้อนั้นเป็นหยังจั่งไห้มื้อน่ะ
อีต้นแม่
เอออีต้นแม่เจ็บบ่เฮ็ดให้พ่อแม่กินคุมื้อแบบนี้บ่
อือ
คันบ่มีแนวเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดแหล้วเนาะ
มีแต่นึ่งข้าว คันมีผักก็ลวกผัก
แต่ข้าวมีกินคุมื้อติข้าว
เบิดก็ไปขอ
ขอไผ
ขอนำน้าสาว
น้าสาวก็คือ
เป็น
น้องพ่อนี่บ่
บ่ น้องผัวบ่ค่อยให้
อ๋อ ไปขอนำน้องพ่อบ่ บ่ เขาบ่ให้บ่ แม่นไผแหละ น้าสาวไผแหละ
น้าสาวหั้นเป็นเมียทางน้องชายของอ้ายของพ่อ
อ๋อ เขาอยู่แถวนี้นี่บ่
อือ
เออ
เขาเป็นลูกไผแล้วก็ไปขอ
เขาชื่อหยังผู้เขาให้ข้าวหั้น
ชื่อพวง
เออ เอ้า นี่ตัวนี้สุกเดะ ให้น้องเพิ่นกินให้เบิ่งกับข้าว เอ้า อยากกินซี้นหมูเพิ่นว่า เอ้า อืม เป็นจั่งใด
แซ่บ
แซ่บอยู่ ปิ้งเองกินเอง เอ้า ตัวนี้บ่ทันสุกปานใด เดี๋ยวสิสู่แม่สู่พ่อกินนำเพิ่นว่า อ้าว มื้อนี้น้องนาก็ได้ไปเลาะตลาดแล้วก็เอาซี้นหมูมาส่งน้องเพิ่นแล้ว เดี๋ยวก็มีเสื้อผ้าเด้อเด้อ อ่า น้องเบิ่งว่ามักตัวใดใส่ตัวใด แล้วก็มีผ้าห่มมีผ้าปูบอนแด่ เอ้า อ่า น้องขอบใจเพิ่นแด่
ขอบใจเด้อ
อืม เอา เดี๋ยวสิได้กลับกันเด้อ มีโอกาสหน้ามายามใหม่ อ่า ขอบคุณขอบคุณเบิดทุกท่านเด้อที่เบิ่งคลิปแต่ต้นจนจบ พบกันใหม่คลิปหน้าท่านผู้ชม มายามน้องอีกกับแม่แต่แล้ว พอหยังเกาะ
พอใช้คำ
พอสายคำความได้เห็นเพิ่นมื้อนี้เนาะ